ข้ออีกข้อหนึ่งค่ะระหว่างรดน้ำต้นไม้ไปรษณีย์มาส่ง ก็เลยเอาแก้วน้ำดื่มวางไว้บนโต๊ะนอกบ้าน ระลึกได้แต่ว่าวางอะไรสักอย่างหนึ่งไว้ตรงขอบขอบ พอจะหาแก้วน้ำก็นึกไม่ออกจนเดินมาเจอก็เลยรู้ว่าที่จำว่าวางอะไรสักอย่างไว้ที่รอบๆคือแก้วน้ำนี่เอง แบบนี้ถือว่าเราขาดสติหรือไม่ หรือการที่เราลืมนั้นคือความไม่เที่ยงของสัญญา อันนี้เราขาดสติด้วยค่ะเพราะว่าปกติเนี่ยการที่เราจะทำอะไรแล้วเนี่ย เราจะจำได้คือระลึกรู้ เพราะ เราโดยมากมันไม่ได้มี photographic memory ที่ว่า พอ จิ๊บนึกขึ้นมาเนี่ยมันก็จะขึ้นมาเลยนะคะแต่เราจะระลึกรู้เป็นต้นว่า ถ้าเราวางแก้วน้ำตอนที่บุรุษไปรษณีย์มาเนี่ยค่ะ เราก็ ถือแก้วน้ำมาด้วย จะไปเปิดประตูเนี่ยมันไม่ได้ก็เลยเอาวางไว้บนโต๊ะที่นอกบ้านเราไม่ต้องรีบร้อนไปรษณีย์เขาไม่หายไปหรอกค่ะเรามองที่แก้วน้ำอีกทีหนึ่งแล้วก็ จดเอาไว้ในประจุความจำเราว่า วางแก้วน้ำไว้ตรงนี้นะ เหมือนอย่างกับบางทีเราออกจากบ้านเนี่ยค่ะ ไขกุญแจปิดประตูบ้านแล้วแต่ไม่ได้ จำอย่างนี้ เอ๊ะขณะขับรถไปเอ๊ะเราไขกุญแจปิดประตูบ้านแล้วยังนะแล้วก็บางทีขนาดหนักต้องวกรถกลับมาดูออกไขแล้ว หรือบางทีก็เผลอยังไม่ได้ไขนะคะอะไรอย่างเงี้ย ไม่เอาค่ะพอเราจะทำอะไรปุ๊บเอาอย่างเป็นต้นว่าเราปิ้งขนมปังเสร็จเรียบร้อยแล้ว เลิกปิ้งขนมปังถอดปลั๊กออก ถอดปลั๊กออกนะดู จำให้ได้ ถอดปลั๊กออกพอเดินไปทำอะไรอะไรอะไรเอ๊ะเมื่อกี้ถอดปลั๊กก็ยัง ระลึกอ๋อจะเห็นว่าที่ถอดปลั๊กออกแล้วก็ยืนมองมัน ถอดปลั๊กออกแล้วนะเนี่ยค่ะครั้งแรกเนี่ยจะต้องเตือนความจำแบบนี้อยู่เรื่อยๆเราถึงจะจำและระลึกย้อนหลังแล้วก็นึกออกได้ที่เราบอกว่าเราปฏิบัติแล้วเราจะระลึกได้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะจำแบบ photographic memory นะคะบางคนจะมีความจำแบบเนี้ยพอพูดอะไรปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นมาเหมือนอย่างกับว่าเป็นหน้าหนังสือที่อ่านเลยแล้วก็ได้แต่อันนี้ไม่ใช่การปฏิบัติแล้วก็ไม่ใช่การมีสติแต่ถ้าเราจะปฏิบัติให้มีสติแล้วก็มีใจที่มีสติระลึกรู้และสามารถที่จะทวนดูว่าสิ่งที่เราทำไปเนี่ยมันผิดมันถูกยังไงเนี่ย มันจะต้องเป็นแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นกรณีนี้เนี่ยเรา ไม่ได้เอาสติไประลึกรู้เอาไว้ แล้วก็อนิจจาสัญญาเพราะบางทีสัญญาของเราเนี่ยมันก็มีเวลาที่จะลืมเลือนอย่างนี้ได้แต่การที่เรามาปฏิบัติธรรมและเราสามารถทำให้เราไม่เป็นอัลไซเมอร์หรือเราพอแก่ตัวลงแล้วก็ลืมโน่นหลงนี่เนี่ยนะคะก็คือตรงนี้ค่ะเราพอเราทำอะไรปุ๊บเราอย่าเพิ่งรีบร้อนไปเลยเพราะว่าถ้าเราไปเลยเนี่ยบางทีเราก็นึกไม่ออกเพราะว่าเราไม่ได้ มั่นคงว่าเราจำไอ้ที่เราทำตรงนี้เอาไว้ พอระลึกมันก็ระลึกไม่ได้นะคะทีนี้ถ้าเกิดเราหัดซะจนกระทั่งเป็นนิสัยวางอะไรไว้อย่าเพิ่ง โทษไปเลย มองดูก็ นี่นะวางเอาไว้ตรงนี้นะนะคะจำเอาไว้ทีนี้พอ เอ๊ะ มันก็จะระลึกขึ้นมาได้ว่านี่ไง ทำอย่างนี้แล้วแล้วก็มองดูแล้วก็จำได้แล้วค่ะถ้าเผื่อเป็นอย่างนี้เรื่อยๆเนี่ยถึงแวบแรกจะจำไม่ได้เนี่ยแต่พอทวนเนี่ยมันก็จะระลึกรู้ได้แล้วเราก็จะไม่ต้องจำคิดจำทำที่ไปแล้วล้วนกลับมาดูอีก นะคะแล้วเราก็จะติดเป็นนิสัยอีกหน่อยก็มันจะเร็วมากจนกระทั่งเราไม่ต้องหยุดยืนแล้วก็บอกว่าเออนะทำแล้วนะมันจะเร็วซะจนกระทั่งเป็นอัตโนมัติเลยแล้วเราก็จะจำได้นะคะทวนแล้วก็นึกออกค่ะถึงจะแก่เท่าไหนเท่าไหนเท่าไหนก็จะไม่เลอะเทอะค่ะนี่คือการที่ครูบาอาจารย์บางคนท่านอายุเป็นร้อยแต่ท่านก็ยังระลึกของท่านได้นะคะและท่านก็ยังไม่เลอะเทอะไปค่ะ